بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ندرس اليوم الدرس الثالث الذي يتعلق بتجارة الملابس. เราจะเรียนในวันนี้ เป็นบทเรียนที่3นะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการซื้อขายเครื่องแต่งกาย ติจาเราะตุลมาลาบิส ติจาเราะตุลมาลาบิส การซื้อขายเครื่องแต่งกาย นะครับ มาลาบิส เครื่องแต่งกายนั้น จะประกอบ ด้วยเสื้อนะครับเสื้อกอมีสซึ่งภาษาอาหรับ นะครับ ในภาษาอาหรับเนี่ย เสื้อเชิ้ต กอมีส กอตัวกอตัวกอฟนะครับกอมีสนะครับ กล่าวให้ถูกนะครับกอมิมกอฟมิมยาซอดกอมิส ไม่ใช่คามิสถ้าคอมิส เยา วันพฤหัสนะครับนี่กอมิสก็คือเสื้อเชิ้ต กอมิสนะครับ ตานวะเราะ ตานวะเราะก็คือ กระโปรงสำหรับ ผู้หญิงนะครับสำหรับ สตรีนะครับ มุอัตตฟ หรือว่ามุอัตตฟุน มุอัตตฟก็คือ เสื้อโค้ทเสื้อคลุมนะครับ ส่วนใหญ่ชะบาบ หรือว่า กลุ่มเยาวชนวัยรุ่น จะใช้ มุอัตตฟ นะครับเสื้อโค้ทหรือว่าเสื้อคลุมนะครับซึ่งภาษาอาหรับกล่าวว่ามุอัตตฟ อุรีด อัลมุอัตตฟ ฉันอยากได้เสื้อโค้ทอุรีด มุอัตตฟหรือว่าอุรีดุลมุอัตตฟ ฉันอยากได้เสื้อโค้ทตัวนี้ ต่อไปนะครับเกี่ยวกับ เครื่องแต่งกายนะครับ ยารบุน หรือว่ายารอบ ยารอบก็คือถุงเท้า นะครับเมื่อมีรองเท้า เมื่อมีเสื้อมีกางเกงก็ต้องมีถุงเท้ายารอบนะครับซึ่งภาษาอาหรับนี่เรียกยารอบ ตัวยิมวาวตัวรอตัวบายารอบ นะครับอ่านให้ถูกนะครับ ต่อไปนะครับเกี่ยวกับ มาลาบิส เครื่องแต่งกายก็คือเสียบนดาคิลียะ เสียบนดาคิลียะ เสีย ก็คือเครื่องแต่งกายดาคิลียะ ข้างใน นะครับสรุปว่า ถ้าเรากล่าวว่าเสียบนดาคิลียะก็คือกางเกงในผู้หญิงถ้า เป็นของผู้ชายเสียบนดาคิลียะลิริญาล ต่อไปนะครับ ฟุสตานุนนิซาอียุนฟุสตานุนนิซาอียุนหรือเราจะกล่าวว่าฟุสตานุนนิซาอีได้เช่นกันฟุสตานุนนิซาอียุนหรือว่าฟุสตานุนนิซาอีชุดสตรี ต่อไปนะครับซอนาดิลซอนาดิล หรือว่าเราจะอ่านซอนาดิลูแต่เราจะพูดว่าซอนาดิลหรือว่าซอนาดิลู ได้ทั้งสองคนอาหรับก็เข้าใจนะครับ ต่อไปนะครับลิบาสุนนามินหรือ จะกล่าวว่าลิบาสุนนอม หรือว่าลิบาสุนนามิน ก็คือ ชุดนอน ต่อไปนะครับรับตตูอุนุกินก็คือ เนคไทนะครับเนคไท นะฮะรับตตูอุนุกิน จำไว้ให้ดีนะครับรับตตูอุนุกินต่อไปนะครับเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายนะครับชากิร ชากิรุน หรือว่าชากิร ก็คือผ้าเช็ดหน้า ต่อไปนะครับ ทีเชอร์ทีเชอร์อ่านว่าทีเชอร์ เสื้อกล้ามก็ คงไม่ยากนะครับคงจำได้นะครับ สามารถที่จะย้อนดู นะครับตั้งแต่ อ่านหน้าแรก ต่อไปนะครับเกี่ยวกับ ราคานะครับ ราคาแพง ราคาถูก เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็จะมี ประโยคที่เราจะสนทนาในการ ซื้อขายนะครับราคาเนี่ย ภาษาอาหรับกล่าวว่า ซิอรู ซิอรู กัมซิอรูฮาซัลกอมิสสมมุติกัมเท่าไหร่ซิอรู ราคาอัลกอมิส เสื้อตัวนี้ นะครับอัสซิอรูหรือว่าซิอรู ซิอรู ราคา ซิอรุน รอคีซุนหรือว่าซิอรูรอคีส ราคาถูก กาลี อัสซัมันกาลิซัมัน ง่ายๆนะครับกาลี อัสซัมัน กาลีอัสซัมันหรือว่ากาลิซัมัน ราคาแพง กอลีก็คือ แพง นะครับอัสซามันก็คือราคาอัสซิอรุราคา ซิอรุรอคีสราคาถูกกอลิสซามัน ราคาแพงอย่างเช่นเราจะสนทนานะครับ ประโยคการสนทนาซื้อขายนะครับอย่างเช่น บิกัมซิอรุฮาซัลกอมิส บิกัม ซิอรุ ฮาซัลกอมิสเสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่ บิกัมซิอรุฮาซัลกอมิส มีจุดซานะครับ เราเห็นในจอนั้นเป็นตัวดานะครับฮาดา ที่จริงก็ฮาซัลกอมิสต่อไปนะครับ ฮัลตุรีดูชัยอันอาคร ฮัลตุรีดูชัยอันอาคร คุณต้องการสิ่งอื่นอีกไหม ฮัลตุรีดูชัยอันอาคร คุณต้องการสิ่งอื่นอีกไหม อัลมัตลูบ ซะบะอุมิอะห์บาท ซะบะอุมิอะห์บาทหรือว่าซะบะมิอะห์บาท ได้ทั้งสองนะครับอัลมัตลูบ ซะบะอุ มิอะติบาท ซะบะมิอะห์บาทได้เช่นกันนะครับคนอาหรับก็เข้าใจทันทีนะครับแปลว่าราคาทั้งหมด700 บาทครับ เป็น เรื่องที่3นะครับที่เรา ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การซื้อขายเครื่องแต่งกายนะครับ ภาษาอาหรับ แปลว่าติญาเราะห์อัลมาลาบิสติญาเราะตุลมาลาบิสนะครับก็ขอให้ พวกเรานะครับนักเรียนได้ สังเกตแล้วก็ได้ฝึกนะครับกล่าวให้ถูกต้องนะครับอินชาอัลลอฮ์หลังจากนี้เรามี ตอนที่4นะครับเราก็จะเรียนต่อตอนที่4นี้เกี่ยวกับการ สนทนาในร้านอาหารนะครับก็ ใน ตอนที่3เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปต่อใน ตอนที่4บทที่4นะครับ